ของเล่น วิทยาศาสตร์ ชื่อว่ากระป๋องหมุนฟาราเดย์ อุปกรณ์ก็มีแม่เหล็ก ลวดทองแดงเอาดินน้ำมันแปะไว้ทำเป็นเสาสูงขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มีกระป๋องอลูมิเนียม ทำก้นให้มันบุ๋มลงไป เพื่อที่ จากนั้นก็เอามาใส่ไว้นี้ แล้วก็เอาแม่เหล็กเข้าไปใกล้ๆอย่างนี้ กระป๋องมันหมุนได้ กระป๋องหมุนได้เพราะว่า มีการเปลี่ยนแปลง ฟักแม่เหล็ก ตอนนี้มีฟักพอเรายกออกนี้ไม่มี มันก็เลยทำให้ ลวดตัวนำวงจรปิดตรงเนี้ย มีกระแสไหลผ่านเมื่อมีกระแสไหลวนมันก็สร้างสนามแม่เหล็กออกมา มาดูดกับสนามแม่เหล็กเก่า ไม่โดนนะนี่ดูห่างๆ เอาอันนี้ครอบไว้เพื่ออะไร เอานี้ครอบไว้เพื่ออะไร อันนี้คือคำถามนอกกรอบ